เธอคือเทวดา เทวดา
สำลี ไม่น่าจะเป็นคนไปประกวดแท้ๆสำลียังตั้งใจฝึกสอน แต่พวกพี่ เป็นคนที่ต้องไปประกวด ทำไมถึงไม่ตั้งใจซ้อมฮะ ถามหน่อย
เอาจริงๆเลยนะสำลี
อืม
ที่พวกพี่อะอยากไปประกวดช่องสามเนี่ยก็เพราะว่า พี่อยากจะอ่านวิทยาคุณชายใหญ่ฮะ ชอบเขามากอะ
ไอ้พวงนี่กะว่าจะไปนัดน้องยาย่าดินเนอร์สักมื้อหนึ่ง
ส่วนอัวเนี่ยนะอยากได้ที่อยู่เบอร์โทรศัพท์แล้วก็ลายเซ็นของน้องคิมเบอรี่เขาแหละ
ขอของณเดชน์ด้วยได้เปล่าอ่ะ โอเคเอ้ยจะบ้าเหรอล้อเล่น ขอความจริง
อืม
ก็ได้
อืม
อืม
สำลีเห็นพวกเราตอนนี้ไหม
ก็เห็น น้องไงอ่ะ
อ่ะก็มีแต่ลือเท่านั้นที่เห็นพวกเราเว้ย
พวกเราไม่มีตัวตนเลยในสายตาของคนอื่นเขา
แล้วทำไมถึงต้องอยากมีตัวตนในสายตาคนอื่นด้วยเล่า
ก็คุณค่าไงสำลีพวกเราอยากให้คนอื่นเห็นว่าเรามีคุณค่า
ในราคาน้ำอัดลม
ไม่เกี่ยว นี่ที่พวกเราไปประกวดเนี่ยนะก็เพราะอยากให้คนอื่นเนี่ยเห็นความสามารถของเราเราอยากเป็น someone เว้ยไม่ได้เป็น nobody
ใช่
งั้นเอางี้ งั้นก็เอาตัวตนของเสี่ยของโกตานของพี่ที่สำลีเห็นนี่แหละเอาไปประกวดเลย ดีไหม
จะดีเหรอ
หืยเชื่อสำลีเถอะนะ ถ้าเราไม่เห็นคุณค่าของตัวเองอะแล้วใครจะเห็นเรา เอาทุกคน สู้ไม่สู้
เฮ้ย สู้เว้ย
อยากถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเฮ้ยไม่ได้หรอกอย่างเงี้ยจะได้ได้ไง
โอ้โหขอบใจที่เข้าใจนะเนี่ย ถูกลอตเตอรี่วันที่หนึ่งไม่ได้หรอกคืนให้ไปเนี่ยนะมันก็แห่มาขอทั้งประเทศใช่ไหมเรื่องแบบนี้มันดวงใครดวงมันเนาะ
นี่ไงเห็นไหม โดนท่านเทวดาตำหนิมาเลยอ่ะถ้าเกิดให้แกก็ต้องให้ทั้งประเทศอะเด็ ฮะอะไรนะ ครับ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 ได้ครับเอาเอาแต่ท่านบอกว่ากล้าขอก็เลยจัดไปสามงวดติดเลย
จังเลย เออไม่ต้องเรียกเลยพี่เพชรเขาทำหน้าที่อยู่เห็นไหมชาวบ้านชอบสไตล์เรตติ้งพูดปิ๊บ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 เลยนี่เรตติ้งใหญ่เลยเนี่ยด้วยโอ้โหชอบชอบ
เขียนไปให้เลยในดำโอเคอ่า มาต่อที่ลุงไม้ลุงไม้ใจสั่นใครวะ อ๋อลุงเปลี่ยนชื่อเหรอแอ ลุงไมค์เจสันตอนนี้สุขภาพไม่ดี ขอ ขอให้กลับมาฟิตเหรอ
โอ้โห ขอไม่ดูสภาพตัวเองเลยลุง จะฟิตได้ยังไงนี่ ถ้าอยากฟิตสุขภาพไม่ดีก็ไปหาหมอแล้วก็ออกกำลังกายซะ เทวดาให้ลุงไม่ได้หรอกใช่ป่ะบอกเขาสิ
ครับครับ นี่อยากฟิตอะต้องออกกำลังกาย ต้องทำด้วยตัวเอง ท่านเทวดาให้ไม่ได้หรอก ฮะ ขอบคุณครับ เหรอครับ อันนี้ท่านเทวดาอวบเพิ่มให้ ท่านบอกว่าถ้าออกกำลังกายนะ เดี๋ยวเพิ่มเติมให้ จะช่วยทำให้แข็ง แรงทุกอย่างแบบว่าฟิตเปียะปึงปังนะ
เทวดาที่ไหนยุ่งเรื่องแบบนั้นน่ะ
ไม่สนเว้ยไม่สน ไม่โอเค มาต่อกันที่บุญจอดพลัดถิ่น
ครับ
มาเขียนตั้งแต่เมื่อไหร่วันเนี้ย
ก็แบบว่าแบบว่าคือตอนเนี้ยน้องยาย่ากำลังฮอตมากเลยอ่ะจอร์จก็เลยอยากจะขอน้องยาย่าอยากจะขอแขนเป็นโปรขอเป็นแฟนน้องยาย่าบ้างอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ย
พี่จอร์จนี่ที่บ้านมีกระจกหรือเปล่า ถ้าไม่มีเดี๋ยวซื้อให้ นี่ไม่ดูสารรูปตัวเองเลยนี่ขอเขออะไรเนี่ยฮะ
ใช่อ้วนเตี้ยบ้านจนอยู่ชุมชนต๊อกต่อย น้องยาย่านี่น่าจะสน
ครับ ครับ เฮ้ย นี่มาพร้อมกันสององค์เลยนะ ครับ อืมท่านบอกว่ายาย่าไม่สนหรอกว่ะ หรอ ครับครับครับ เหรอ จริงหรือเปล่าครับ เฮ้ย ท่านแถมให้อีกคนละคนเว้ย นอกจากยาย่าแล้วนะ องค์อวบมอบนี่ให้เชอรี่ ฮะ อีกองค์หนึ่งลูกครึ่งด้วยเหรออ๋อมอบเจนนี่ให้ เฮ้ย สามเลยสามเลย
ยาย่าเจนนี่เจนนี่
โอ้ยนี่สาธุจะไหวเหรอนางเอกตั้งสามคนเลยนะ นี่จะไปกันใหญ่แล้วนะ
ไม่ไหวสิครับ ไม่ไหวด้วยกันขอมีแฟนแล้วอ่ะ เพชร หยุดเลยหยุดเดี๋ยวนี้เลย ฉันทำทุกอย่างที่นายขอเนี่ยไม่ได้เด็ดขาด
โอเค จัดให้หมด รับรองไม่มีใครที่จะได้ฮะ อะไรนะครับ เฮ้ย เทวดากระทันหันอีกแล้วอ่ะเปลี่ยนใจไม่ให้แล้ว
อะไรนะ
อ่าสวัสดีทุกคน
สวัสดีครับสวัสดี
มาเจอ พี่แคนชอบมากเลยเป็นดาราในดวงใจเลยอ่ะ ขอเลยแทงหน่อยได้ไหมคะ
ลายเซ็น
ที่เดิมค่ะ
ที่เดิม โอ้โหโอ้โห อ่ะเอาล่ะทุกคน อ่ะไหนแนะนำตัวสิ
ชื่อสำรวมค่ะ
ไม่ได้ความว่าตัวเองให้แนะนำคนอื่น ชื่อเพื่อนน่ะชื่ออะไรบ้าง
เพื่อนชื่อกวงค่ะ ชื่อตันค่ะ
อ่ะและ เตรียมอะไรมาแสดงกันบ้าง
วันนี้พวกเราเตรียมมานี่เพียบ
โอ้โห งั้นเอาที่ไม่ได้เตรียมมา
จะบ้าหรือเปล่าล่ะครับเนี่ยให้แสดงในสิ่งที่ไม่เตรียมมาแล้วผมจะหาอะไรมาแสดงล่ะครับอาจารย์
เล่นไม่ได้เหรอ อ่าอ่าอ่าช่างมันเอาอย่างนี้ ถนัดอะไรกันบ้าง
โอ้โหกวงนี่ถนัดขวาต่อยหนักด้วยแหละ
ผมนี่ถนัดสวนซ้ายเข้าไปเลย
สำรวมถนัดสวยค่ะ
งั้นเอาอย่างนี้ เอาที่ไม่ถนัดนะมาแสดง
ไม่ถนัดนะ อ๋อเฮ้ยน้องอานตะกัวผสมไอ้กวงไม่ถนัดคือมาผสมกับกวงวันนี้เลย
เขาได้ยังไงทำหื่นตรงนี้ได้ไงเรา เออตอนสามคนนี้มีการแสดงเป็นแสดงละครนะคะมาโชว์ไปดูกันเลยดีกว่านะคะ
ได้ แต่ให้เล่นคนเดียว
อะไรนะพี่เพชร เทวดาไม่ทำตามสัญญาเหรอไม่อย่างเงี้ยใจขอพรจะมาเขืออะไร
เพชรต่างหากที่ให้ขอเทวดาไม่อยากให้ขอสักนิดนึง
นี่จะบอกให้ฟังนะท่านมากระซิบอยู่ข้างหูตอนนี้เลยท่านบอกว่าไม่เคยอยากจะให้ขอสักนิดนึงไม่ง้อหรอกแว่
นี่หมายความว่าไงอ่ะเมื่ออยากได้แล้วไม่ขอแล้วมันไม่จะมีเทวดาไว้ทำมะเขืออะไรอ่ะ จริงนะจริงนะ
ก็มีไว้คอยให้สติให้ทุกคนทำความดีแล้วก็ไม่เอาแต่ขอขอขอแบบใน list ยาวยืดอย่างนี้ไง
จริงหรือเปล่าครับท่านว่าอย่างนั้นเลยเหรอโอ้ท่านบอกงี้คือจริงแล้วอ่ะเทวดาเนี่ยมีเอาไว้เตือนสติทุกคนไม่ใช่ให้มาขอขอขอมงอมืองอเท้าไม่ทำมาหากินอย่างนี้ก็มาให้หรอกแว่
เทวดาลงขึ้นด้วยเหรอโอ้โหมีด่าแว่แว่ด้วยโอ้นี่ขอย้ำเลยนะเมื่ออยากได้แล้วไม่ขอชาวบ้านทำเองได้แบบนี้ต่อไปก็ไม่ต้องมีเทวดาไว้ทำมะเขือแล้วดิ
สวยแล้วสาธุชาวบ้านเนี่ยไม่อยากเทวดาไว้ทำมะเขือ
เธอคือเทวดาเทวดาเท